กินข้าวด้วยกันครับ นี่ซิริ ทอดไข่กัน สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้าวันนี้ยายปาก็กินข้าวเช่นเดิมกับคุณตา แต่วันนี้กินอาหารบ่เหมือนกันด้วยจ้ะยายปากิน Thai food คุณตากินอาหารฝรั่ง ยายปากิน น้ำพริกกากหมู คุณตาเต็มเลยหน้าโต๊ะหน้า ตัวเองอะ สลัดต้องส่งสลัด พูดไหม ทันปะ โอเคนะ ทอดไข่ก่อน มีน้ำพริกกากหมูขอทอดไข่สัก จานหนึ่ง อาหารคุณตาเสร็จแต่ของยายปายังไม่เสร็จจ้ะ
Ja.
รู้นะ
Eier. Omelette.
Ja.
Und?
Essen เนี่ยซิริ Warten. โอเค ทอดไข่ทอดไข่
Was ist die Klumpen? Insalata mista.
Tomaten.
Ja, italienisch Insalata mista.
อาโส
Gemischter Salat.
อ่าฮะ
Käme.
เค็ม เป็นผักกาดดอง ตัวนี้คือผักกาดดองที่เขาเอามาทำเป็นสลัดผักกาดดอง
Ui.
มาเนาะ ยับกล้องนิดนึง ไข่ไหม้แล้วมั้งมัวแต่มองกล้องมัวแต่ขยับกล้อง โอ้ยตายแล้ว ไข่ กระทะ กระทะบอกดีบอดี เละตุ้มเป๊ะ มิดเชิญเลย การ ทำเองกินเองไอ้การด้วย ทำเองกินเอง ผักออกก่อน ใส่จานผักเลย ไข่ทอด มิกเวกทั้งหมด เอเซนไหมล่ะ
Ja. Fett.
นี่อากาศ
Brauche
นะ
Was?
นี่ ผัด ช้อนกัน มากินข้าวด้วยกันจ้า โอ้ยเดี๋ยว นั่งดีๆกัน ขวดน้ำ เอามานี่ วันนี้คุณตามบอกไอ้ แบ่งที่นั่งให้ยายปา แกนั่งคนเดียวเต็มเลย เห็นปะล่ะ กินง่ายๆ ผัดเรื่องแขนขึ้นหน่อย กินน้ำก่อน
Snaps.
<laughs> มีไข่ทอดน้ำพริกก็โอเคแล้ว แซ่บเวอร์ น้ำพริกกากหมู
Viel.
กูด กูดโอไปเล่น
Ja. Oh, เค็ม
อร่อย กากหมูกรอบกรอบ อะไรเค็ม
Sauerkraut.
มีพัดยังยาประกาศแก้ว
Na.
อร่อย
Finger.
นะ ไก่ไฟอ่ะ ให้ หิว วิสเปคค่ะ ข้าวมื้อเที่ยง มื้อบ่ายโมง มื้อแรก
Schau mal, bisschen.
คือบ่ายโมง มื้อเช้ากาแฟ
Wo?
ฟื้นถึกไง
Hm.
กาแฟ เห็นปลากินน้ำพริกมองหน้า อร่อยมาก พูดใช่ไหม
Hm. Gut. Ja, alt.
อัน
Hm. So.
Aber gut ne Man hat so gut habe ne.
Hm. Andere ein bisschen. Der Eltern nach. Ui.
Ja, denn.
Hm. Oh.
อืม
Bist du deppert.
จะบอกเค็ม Ja,
Sauerkraut an. Sauerkraut ist eh gut.
ja gut.
Schade.
อ่าฮะ
Probieren.
นะดู
So.
นะ
Probieren.
ไหนเอเซนซิลีมันเอเซนเสาเอาไหนนี่
Egal, komm, Kiel gleich oder?
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
Ui. Schau. Kinder.
ดูกันนะ
Sauber. Boah. Scharfen.
ทำอาหารให้แกกินนะ ทุกครั้ง อาหารมันจะต้องเหลืออยู่ประมาณชิ้นนึงทุกครั้งที่แกกิน
Salat.
นะเวกไง
Mhm.
แล้วกระทบเส้นอ่ะ อันตะเลมันไม่นี่
Nicht weg.
เวก
Wir haben noch was wegschmeißen. Das ist eine Woche, 2 Wochen schon drinnen.
โยกกันเอา กินแล้วก็หนี
So. Gute Nacht.
<laughs> คุณเป็นไร คุณตาบอกกินแล้วก็หนี นี่แหละชีวิตสองตายายพี่น้องเอ้ย ทำกินกันง่ายๆเนี่ย บางทีใครอยากกินอะไรก็ทำกินเนาะ อย่างคุณตาอยากกิน จริงๆอะแกอยากกินในอะไรนะ สเต็ก แต่น่ะแกทำเองแล้วแกทำไม่ถูกต้องสเต็กมันต้องใส่กระทะนะ แกเอาไปใส่เตาอบเฉยเลยนะ แกลั่นยายปลา ก็เลยผลสุดท้าย มันไม่อร่อยเลยต้องทำเมนูใหม่ก็คือเมนูง่ายๆ ให้แกกินไปเลย เมนูสำเร็จรูป แค่ข้าวหม้อก็ต้มกินได้เลยน่ะ เหลือยายปลาคนเดียวอะ ยายปลาก็กินง่ายๆเนี่ย ทำมีน้ำพริกจ้ะ ไข่ทอดจะพักยัง อยู่ได้ จริงๆพักก็มีนะแต่ไม่ได้ต้ม ทำกินง่ายๆเอา ไป เมื่อวานไปธุระเรื่อง จะทำวีซ่าไปไทยนี่แหละพี่น้อง ไปหาเพื่อนอีกคนนึง ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะที่เขาทำแล้วนะ แต่นั่นเขามีวีซ่าปีเนาะเขาอยู่เมืองไทยนาน วีซ่าปีคนที่แต่งงานการันตี60,000 บาท ไทยการันตีเงินมีเงินเข้าบัญชีหมุนเวียน60,000 บาท เหมือนเงินโชว์อะ คนที่แต่งงาน ส่วนคุณตานี่ไม่ทำวีซ่าปีทำเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไปเพราะว่าอยู่แค่3 เดือนยังไม่ได้ปลดเกษียณยังทำงานอยู่เนาะ แต่สถานทูตบอกว่าใครที่ อยากจะเดินทางเมืองไทยใจเย็นๆสักนิดนึงเนาะ อาจจะมีข่าวดี ม่านฟ้าอาจจะเปิดเดือนหน้า นะ ยายปาก็ยังไม่ซื้อตั๋ว ยายปารอดูข่าวอีกทีนึงถ้าม่านฟ้าเปิดเราก็ซื้อตั๋วตามปกติ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันมากยากเย็นเหมือน ตอนที่เขาปิดนะ แต่ก็ต้องกักตัวเหมือนเดิม อาจจะเปลี่ยนเป็นจาก14วันเหลือ7วันนะ ในกรุงเทพ จากนั้นก็ไปกักตัวอยู่บ้านอีก7วัน หวานหวานสลัด ตั้งแต่ยายปากินยาฮอร์โมนขับฮอร์โมนอ่ะ กินข้าวได้ 2-3 วันละ กินข้าวได้อร่อย น้ำพริกกากหมูแซ่บแซ่บพี่น้อง กระเทียมหอมกรอบมาดูเลย หมดเลย กินกับไข่ทอดเนี่ยเข้ากันเข้ากัน เมื่อวานนี่ปลาซื้อไก่บ้านมาตัวนึง มาต้มไว้ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยต้มไว้เลยนะ ยายปลาทำไว้กระปุกเบ้อเร่อเลยน้ำพริกกากหมู มันไม่เสียพี่น้องเก็บไว้กินนานๆ แซ่บหลาย สองข้าวสองทัพพี กำลังพอดี ยายปลากับคุณตานี่ใส่เสียอย่าง ถ้าไม่หิวจะไม่ทำ <laughs> ถ้าหิวล้นลานแล้วถึงจะทำกับข้าวทำอาหารกินกันนะ แล้วก็อาการอย่างที่เห็นแหละ กินไวๆอะไรเงี้ยนะ คุณตาก็สีลูกน่ะ ลูกเท่าไข่ไก่เนี่ย เป็นอาหารของเขาเนาะ ผักหมดแล้ว คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ